กันชัยสวัสดีครับผม สวัสดีและทักทายกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับนะสำหรับคันธชัยนะครับผมวันนี้มาทักทายเพื่อนๆด้วยเมนู ขนมจีน ซั่วน้ำปลาร้านะครับผมนะ นี่ครับผม ซั่วนะครับผมนะเอาไปซั่วนะซั่วกับไอ้น้ำปลาร้านะครับผมซาวน้ำปลาร้าหรือว่าไม่ซั่วเราต้องบอกว่าขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะครับผม นี่ครับผมนะไม่ได้ต้มนะครับผมนะน้ำปลาร้าไม่ได้ต้มนะผมใช้วิธีการ มันคลุกเอาแหละครับผมนะ มาพร้อมกับผักลวกนะครับผมนะผักบุ้งลวกแล้วก็ ผักอะไรผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ผักกวางตุ้งนะครับผม ลวกหวานๆนะครับผมนะมา เอามาทานกับ ขนมจีนนะครับผมซาวน้ำปลาร้านะครับผม จะมีผักก้านจองอีกตัวหนึ่งนะนี่สุดยอดเลยนะครับผมนะ มาแบบ ปลาร้า หอมนิดนึง ลูกโดด อร่อยมากเลยอ่ะถูกใจ เมนูง่ายๆนะครับผมนะ เห็นในตู้ผักเยอะ <laughs> ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับผม ในตู้เย็นผักเยอะ ก็เลยจัดเมนูนี้เลยนะครับผมนะ สุดยอด หอมปลาร้านะครับนะหอมปลาร้าหวานน้ำกระเทียมดองนะครับผม ถ้าใส่หัวกระเทียมดองด้วยเนี่ยก็จะอร่อยนะ สุดยอดเลยแหละ ก็ทานตาม วัตถุดิบที่มีครับผม <laughs> เพราะผมเองก็ ไม่ได้ไปตลาดหรอกไอเปิดเห็นเปิดเจอในตู้เย็น อร่อยแซ่บสะใจ ผักลวกหวานๆนะครับผมนะ สุดยอด ผักลวกผักต้มนี่ เอาไปทานกับอะไรก็อร่อยนะครับผม ทานกับน้ำพริกก็แซ่บนะ น้ำพริก กะปิหรือว่าจะเป็นป่นต่างๆนานานะครับผม สุดยอด ขอโทษขออภัยเสียงรถเสียงเรือด้วยนะครับผมนะ <laughs> เดี๋ยวนี้เด็กซิ่งเยอะครับผม เมนูนี้นี่ทานข้าวเย็นด้วยเลยนะครับผมนะ เอาครับผม สำหรับเมนู ขนมจีน ซาวน้ำปลาร้านะครับผมนะ ซาวน้ำปลาร้า ปรุงรส พริกป่นน้ำกระเทียมดอง กับ ผักต้มผักลวกนะครับผมนะหวานๆนะครับผมนะเอามาตัดกับความเผ็ดนะครับผมอร่อยมากครับผมนะ เมนูง่ายๆแต่อร่อย อีกแล้วนะครับผมนะ <laughs> เป็นเมนูเก็บตู้เย็นนะครับผมนะ เมนูนี้ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับผมนะเปิดตู้เย็นเจอก็ คิดอะไรไม่ออกก็จัดเลยนะครับผมได้ก็เลยกลายเป็นเมนูนี้ออกมาให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับผม กันใจก็ขอขอบคุณนะครับผมนะ เอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้กันใจขอฝากตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ